โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้มีภารกิจยามเย็นๆครับทุกคนครับยามเย็นๆครับภารกิจช่วยเหลือเจ้า รถตัดอ้อยครับทุกคนครับนะ กับเจ้ากูเบครับวันนี้เดี๋ยวกูเบไปนะครับทุกคน กูเบรุ่น10นะครับ เป็นภารกิจช่วยเหลือนะวันนี้นะครับโอ้โหเย็นๆเลยจะค่ำแล้วเนี่ยมันจะมืดไหมเนี่ยฮัลโหลจะมืดไหมครับเนี่ยเฮ้อ ถ้าต่อสู้ได้จะดีมากนะครับผมนะ โอเค ไปฮะเดี๋ยวเราไปทำการช่วยกันเลยครับทุกคนครับนะ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวขึ้นรถกันเลย เดี๋ยวแมคโครขึ้นเทรลเลอร์กันเลยนะครับ เดี๋ยวแมคโครขึ้นเทรลเลอร์กันเลย ตัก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 ปึ๊บไปกันเลย มีรถหรือเปล่ามีรถหรือเปล่า ค่อยๆไปนะครับทุกคนนะครับ เราจะไปช่วยเขานะไม่ใช่ว่าให้เขามาช่วยนะผมนะ เอ้ยทำไมมุมกล้องมันดูเบี้ยวๆไงไม่รู้อ่ะ ช่างแม่งนะ โอ้ขอแค่มันมองเห็นก็พอแล้ว นะทุกคนนะช่างมันเนาะ ขอแค่มันมองเห็นเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ครับ ค่อยๆไปนะครับทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เราต้องดูรถดีๆนะโอ้โหมุมกล้องแบบโล่งดีมากเลยอะ มุมกล้องแบบโล่งโล่งดีจัดเลยอะโล่งมากครับทุกคนครับ ใจเย็นนะพี่นะอย่าเพิ่งมานะครับนะพี่หล่อ มา ค้ำขึ้นนะครับผมค้ำหลังนะครับ โอ้โห ในการเดินขึ้นนี่โอ้โหแทบมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ดูอะแท็กมองไม่เห็นเลยนะ ผมมองไม่เห็นแท็กเลยอ่ะคนดู เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ไปครับเดี๋ยวลุยกันเลยครับโอ้โหยกกันอีกได้ปะ ขี้เหร่เกินวะ มาเลยไป นะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับนะเขารออยู่เอ้ยใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เขารออยู่พี่ ใจเย็นใจเย็นผมไม่มีโซ่นะคนผมเคยลงมัดโซ่แล้วแบบ มันดึงไม่ได้อ่ะผมก็เลย ไม่ใช้นะผมนะ มันต่อไม่ได้อะผมเคยใช้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวโกเบรุ่น10ไปช่วยเลยแล้วกันนะครับน่าจะตอนแรกว่าจะเอาซานี่ครับทุกคนนะว่าจะเอาซานี่ไปช่วยนะครับ คือถ้ารถระดับ13 ตันนี่ คิดว่าไม่น่าจะขึ้นครับ ก็เลยเอา200มาเลยนะครับผม200น่าจะขึ้นนะครับ200เอาตัว200ไปเลยแล้วกันนะครับนะจะได้แบบทีเดียวจบเลย จะได้ไม่ต้องมา2รอบนะครับผม โอเคก็เลยเอาโกเบมาเลยแล้วกันนะครับผม โกเบนะครับนะครับนี่ตักครัด มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีนะครับแน่ ตืดสวัสดีครับผม โอเคเดี๋ยวเราโกบีไปกันเลยครับทุกคนครับนะ โกบีไปเลย วันนี้เดี๋ยวอาสาผมอาสาขับนะทุกคนนะ อาสาขับเองเลยแล้วกันนะครับนะอาสาขับเองเลยละกันเนาะ ก็ขับเองเลยละกัน โอ้แท็กโผเยอะนะเนี่ย โผเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูนะครับรถอ้อยครับนะ ขาชี้ปังงางเลยครับผมนะ ขาชี้ฟ้าเลยน่าจะเดินข้ามไปได้นะครับน่าจะช่วยได้อยู่มั้ง ภารกิจยามเย็นครับนะ เชี่ย โอ้โห มันจะมืดแล้วนะลูกพี่เด้อโอ้โหลูกพี่จะเกี่ยวข้าวเหรอลูกพี่ ลูกพี่จะเกี่ยวข้าวเหรอเนี่ยฮะ ลูกพี่น่าจะเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวตัดอ้อยเสร็จก็เกี่ยวข้าวต่อเลยนะ เย่ โอเคขึ้นรถนะครับผม ค้างอีกแล้ว ค้างแล้ว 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 ทำไมบังคับบุกกี่ไม่ค้างวะทำไมบังคับบูมค้างวะ เนี่ยบังคับบุกกี่ไม่ค้างนะ โอ้โห เบื่อวะ มันต้องไปเล่นคันอื่นก่อนอะเขาดูนะ ต้องไปเล่นคันอื่นก่อนโอเค นะครับโอ้โห โอเคค้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันค้างครับมันค้างมาหายค้างแล้วมา นี่โอเค ขออนุญาตลงนะขออนุญาตลงมวงนี้แล้วกันเลยแล้วกันนะ เฮ้ยไปหยุดรถให้หน่อยดีลูกพี่ หยุดรถให้หน่อยดีหยุดรถให้หน่อย หยุดรถให้หน่อยหยุดรถให้หน่อย เอ้ย ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงค่อยๆลงโอเค แอบ ปึ้ง โอเค มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเทคเดียวจะผ่านหรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะผ่านหรือเปล่านะมันต้องเพลงต้องมาแล้วจังหวะนี้มาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะผ่านหรือเปล่านะ โอเค มันไอ้นี่หรือเปล่าวะป่าข้าวมันโหลมหรือเปล่าวะดูจิ้มดูดิ โอ้ป่าข้าวไม่โหลมป่าข้าวไม่โหลม เราต้องเดินข้ามคันนาไปนู่นนะครับทุกคน เดินข้ามคันนาไป ไหนคันนาอยู่ไหนอะนี่คันนาอยู่นี่ครับผม โอ้มีเสียงอ๊อดเลยนะ คันนาอยู่นี่หูเดินเลยมาอย่างไกลเลยเนี่ย เอคันนาถือว่ายังดีอยู่นะครับคันนายังดีอยู่นะครับ โอเคเราก็เดินทางไปเลยครับทุกคน นี่ F11 แล้วก็30ไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ตั้มนี่มา นี่ มุมมองภายนอกก็ ใช้ มุมมองซูมนะครับ มองข้างในก็ใช้ปกตินะครับ เอาเหยียบอ้อยได้ปะเนี่ย เอาอ้อยออกได้ปะเนี่ย ลูกพี่ โอ้โหแล้วไอ้นี่หมุนตามด้วย ไอ้นี่หมุนตามด้วยอันแดงๆนี่หมุนตามด้วย ชิบหายแล้วไง เอาไงดีวะเนี่ย โอ้กลัวจะได้ลงไปข้างล่างเลยดิ ตอนแรกผมว่าจะดึงไอ้แดงๆนี่นะ ไอ้หางแมงป่องเนี่ย แล้วมันเสือกหมุนตามเราด้วยดิประเด็นน่ะ มันมีระบบ autopilot เหรอวะ มีระบบ auto เหรอลูกพี่เอ้ยหนัว มองอะไรก็ไม่เห็นเนี่ย ผมว่าเราน่าจะต้องได้ลงไปข้างล่างว่ะคนดูไป ลงก็ลงครับ ไปครับลงก็ลงครับน่าจะต้องลงไปข้างล่างแล้วดึงขึ้นอ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวแดงๆเนี่ยมันหมุนตามครับ ตัวแดงๆมันหมุนตามครับ โอ้ แรงๆหน่อยดิไอ้บุ้งกีเนี่ยแรงๆหน่อยดิ ขออนุญาตเหยียบข้าวนะเจ๊นะ ขออนุญาตเหยียบข้าวนะไม่รู้จะเกี่ยวอ่ะขออนุญาตเหยียบเลยแล้วกันนะผม ทำไมข้าวไม่ยุบอะไรเลยวะ ทำไมข้าวไม่ยุบอะไรเลยอ่ะคนดู อะไรวะเนี่ย ทำไมข้าวไม่ยุบไม่อะไรเลยเนี่ย เอายังเอายังลูกพี่เอายัง เอายังเอายังเอายัง มาตั้งลำดีๆเลยแล้วกันนะ ตั้งลำดีๆเลยแล้วกันนะผม เห็นปะเนี่ยมันเห็นปะเนี่ยคุณดูเห็นปะเนี่ย เห็นอยู่แต่ไกลนะครับ มามามาเอาเลยเลยเลย เบาๆนะเบาๆนะ เบาๆเด้อเบาๆเด้อเบาๆเด้อบูบีมันรับจบได้อยู่แล้วครับผม เบาๆเด้อเบาๆเด้อเบาๆเด้อ เอามุมมองนี้เลยแล้วกันนะคนดูนะ ขออนุญาตมุมมองนี้เลยแล้วกันนะผม ขออนุญาตนะขออนุญาตมุมมองนี้เลยแล้วกันนะ ภารกิจยามเย็นเลยแล้วกันนะ วู้หนักหนักหนัก แม่กูถอยเลยอะ ขออนุญาตมุมมองนี้เลยแล้วกันนะ โอเคได้อยู่ครับผม โอ้แม่งหามุมกล้องโคตรยากอ่ะ โอ้ยต้นไม้ก็มันเยอะ ต้นไม้เยอะจัดเลยอ่ะ ก็ถือว่าขึ้นได้แล้วครับต้น ถือว่าขึ้นได้แล้วแหละ โอ้ ถือว่าขึ้นได้นะครับขึ้นได้ขึ้นได้ แต่ว่าเราจะขึ้นบนไอ้นี่ได้หรือเปล่าเนี่ย นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเฮ้ยมัน ง่ายอยู่แล้วงานของแค่นี้ รถมันแรงอยู่แล้วครับผมรถมันแรงอยู่แล้ว <laughs> รถมันแรงอยู่แล้วน้องๆ ไหวหรือเปล่าเดี๋ยว ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย โอเค แม่โอเค โอเคโอ้โหที่เกมนี้มันดีนะมันลงเดินลงรถได้เออ เกม SnowRunner แม่งเดินลงรถไม่ได้ผมอึดอัดมากเลยอ่ะ โอเคเรียบร้อยโอ้โห ได้สักที ตัดต่อให้มันเสร็จ แม่ ก็นายไปพลาดอ่ะพลาดตกอ่ะ โอ้โหตัดเสร็จเรียบร้อยพอดีครับผม แม่จะเสร็จอยู่แล้วลูกพี่เอ้ยจะเสร็จอยู่แล้ว เรียบร้อยครับผมนะคือแบบตัดจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าไปพลาดลื่นอ่ะลื่นกล้วยอ่ะ ลื่นกล้วยหรือเปล่าครับเนี่ย หมุนโชว์ดิหมุนโชว์กล้องดิแวบหมุนอย่างเร็วอ่ะ ควงสว่านหรือเปล่าครับเนี่ย ไปกันเลยไปกันเลยกลับบ้านกันเลยขึ้นได้แล้วกลับบ้านกันเลย กลับบ้านเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปย้ายโกเบกลับบ้านกันดีกว่านะคนดูนะ ไปย้ายโกเบกลับบ้านกันดีกว่านะครับไหนวะโกเบอยู่ไหนวะ เนี่ย โกเบขึ้นเทรลเลอร์ก่อน มา แตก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  ขออนุญาตโกเบขึ้นเทรลเลอร์แล้วกันนะผม โกเบมันดูอ้วนๆไงไม่รู้อะเนาะคนดูเนาะ มันดูอ้วนว่ะ ปั๊บ โกเบกลับบ้านเลยครับนะย้ายกลับเลย เดี๋ยวรถอ้อยก็ย้ายกลับด้วย ตามจริงมันขึ้นแบบนี้ได้เลยนะ เดินขึ้นแบบนี้ก็ได้นะทุกคนนะชิวๆเลยอะ เนี่ยตามจริงอะ ปึ๊บ นี่โอเค เรียบร้อยครับผมภารกิจโอ้โหน่าเกลียดเกิน เรียบร้อยครับภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วเจอคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โหสั้นสั้นเลยอ่ะหือมันสั้นเกินเดี๋ยวไปเอารถอ้อยมานี่ก่อนภารกิจมันสั้นเกิน มันสั้น เดี๋ยวรถอ้อยไปจอดนู้นก่อนละกัน เวลาขึ้นเทรลเลอร์คือบางครั้งที่ไม่ได้พูดอ่ะก็อาจจะใช้สมาธินะทุกคนนะ ต้องใช้สมาธินี่เห็นไหมเลี้ยวเหมือนกันเลยเห็นไหม นี่เลี้ยวเหมือนกันเลยว่ะ อันนี้ก็ดันเดินหน้าเนาะดันเดินหน้าอันนี้ก็เลี้ยวโอ้ยชนอะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วมึงทำไมไม่เก็บให้มันตรงๆวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยฮัลโหลนี่ก็เก็บขึ้นไป เปิดหุบเข้ามาโอเค เราไม่สามารถบังคับได้เลยนะไอ้ป่องแมงไอ้ข้างหลังเนี่ยตามจริงมันต้องบังคับได้นะไอ้ตอนนี้คือแบบเราไม่สามารถบังคับได้เลยอะ ตามจริงต้องบังคับได้นะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับ